วันนี้มีตู้เอนกประสงค์ ตู้รองเท้า ตู้ในห้องครัว ตู้ทีวี ยังมี ตู้โชว์ ตัวนี้เนี่ยสวยมากเลย ตู้โชว์ โชว์ได้ทุกอย่าง เป็นตู้โชว์กระจกทั้งใบนะคะเนี่ยตัวนี้เป็นตู้ที่ขายดี สินค้าหมดแล้วมาใหม่ สินค้าหมดแล้วมาใหม่ สินค้าหมดแล้วก็มาใหม่นะคะ ตัวนี้ขนาดสูง 162 เซนนะคะ 162 เซน ความกว้าง 42 ความลึก 42 42 162 ไม่ได้ใบหวยนะ ขนาดตู้นะ ตัวเนี้ยมี2สี สีอยู่ตรงไหน สีอยู่ตรงนี้ มี2สีนะว่าพี่ปุ๊กดูตรงไหนสีเนี่ย มีขาวก็มีดำ มี2สี ตัวนี้นะคะ ข้อดีคือ1มันถูก ข้อดีที่2คือมันเป็นกระจกทั้งใบ ข้อดีที่3คือโชว์อะไรก็สวย บางคนโชว์กระเป๋าก็สวย โชว์ตุ๊กตาโมเดลก็สวย โชว์แก้วก็สวย โชว์เหล้าก็อาจจะเหล้าหมดไปก่อน เพราะว่ามันหยิบง่ายนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมาก มา 40 ใบหมดไปแล้ว แล้วลูกค้าก็รอเป็น waiting list อยู่ วันนี้ของมาแล้วนะคะ ของมาพร้อมส่ง ของมาพร้อมส่งล็อตสุดท้ายก่อนปรับราคา ราคาใบละ 2,990 บาท จัดส่งประกอบฟรีทั้งจังหวัดอ่างทอง อยุธยา และปทุมธานีนะคะ มาดูตัวที่เราขายดีมากๆ คือชุดนี้ เซตนี้เป็นเซตที่ best seller ของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าถามมาเยอะมากนะคะ การวางดีไซน์เนี่ยแยกอิสระได้เลยนะ เราจะวางเป็นดีไซน์แบบต้น หรือวางแบบนี้ หรือจะวางแบบนี้ มี3สี ขาวทั้งใบ แล้วก็สี solid นะคะ มี3สีนะ ถามว่าแต่ละใบราคาเท่าไหร่เราดูใบนู้นใบสีขาว สีขาว solid ที่ขายดีเนี่ย ตัวนี้ความกว้าง 80 เซนนะคะ ความลึก 45 ความสูง 140 กว้าง 80 ลึก 45 สูง 140 นะคะ ตัวนี้ดีไซน์เป็นดีไซน์สไตล์วินเทจคลาสสิก ดูจากมือจับนะคะ และดูจากขาตู้ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราดูดีๆเนี่ยเราจะเห็น detail ของการออกแบบที่สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือจับ ขาตู้นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ข้อดีคือว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นสี solid มันจะไม่ค่อยเป็นรอยเวลาเราวางของ ถ้าเราเป็นสีขาวทั้งใบเนี่ยเราอาจจะมีขูดขีดและเห็นเป็นรอยเปื้อนได้ง่าย ตัวนี้เป็นสีขาว solid นะคะ ตู้กระจกใบนี้เนี่ยราคาปกติเราขาย 3,900 นะ เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 3,290 บาท แล้วก็มาถึงตู้วางทีวี ตู้วางทีวีตัวนี้ขนาด 120 เซนนะคะ ความลึกอยู่ที่ 45 เซน ความสูง 55 120 45 55 ตัวนี้เป็นตู้ทีวีสไตล์วินเทจเหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อตู้ทีวีแยกออกไปจากตัวเองได้นะคะ มือจับเป็นสไตล์วินเทจ ขาตู้เป็นสไตล์วินเทจ ลิ้นชักมีรางเหล็ก ทุกตัวเพื่อความแข็งแรงนะคะ ตัวนี้ราคาตู้ทีวีอยู่ที่ใบละ 2,390 บาท เป็นตู้ทีวีขนาด 120 เซนนะคะ 120 เซนนะ แล้วพร้อมกับเซ็ตตู้ลิ้นชัก ตู้ลิ้นชักใบนี้ 3,290 บาท เป็นตู้ขนาด 80 เซน ลึก 45 สูง 80 เซนนะคะ 80 ลึก8สูงกว้าง 80 สูง 80 ลึก 45 เป็นตู้ 4 ลิ้นชักนะคะ 3,290 บาท ลูกค้าอยากซื้อแค่ตู้ลิ้นชักก็ซื้อ อยากซื้อแค่ตู้โชว์ก็ซื้อ อยากซื้อแค่ตู้ทีวีก็ซื้อ แต่ถ้าซื้อ 3 ชิ้นเข้าเซตกัน ซื้อยกเซตประหยัดไปอีก 1,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 7,990 บาท ราคานี้เฉพาะ ลูกค้าที่จองซื้อในช่วงไลฟ์สดและโปรโมชั่นถึงวันที่ 16 พฤษภาคม เท่านั้นนะคะ ซื้อยกเซตคุ้มกว่า ถ้าคุณซื้อ 3 ชิ้น คุณจัดไปในราคาเพียง 7,990 บาทเท่านั้นนะคะ 7,990 บาทเท่านั้นนะคะ เซต 3 ชิ้น ทีนี้เหลือตัวสุดท้ายที่สวยมาก ตัวนี้เขาเรียกว่า โต๊ะแต่งตัว โต๊ะแต่งตัวแผ่มาใกล้ๆนะคะ ตัวนี้เนี่ย นางเอกเลย สวยงามมาก 120 ลึก 70 สูง 90 เป็นตู้ 2 ด้านนะ เป็นโต๊ะแต่งตัว คุณจะใช้ที่บ้านก็ได้ คุณจะเป็นร้านขายของก็สวย เห็นไหมคะดูเปิดสองฝั่งอ่ะเปิดให้ลูกค้าดู ตัวนี้สวยมากสินค้าใหม่ นะคะ ด้านในเนี่ยคุณผู้ชายก็ใส่นาฬิกา คุณผู้หญิงก็เครื่องสำอาง น้ำหอม แยกประเภทไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยดูได้เลยว่าเรามีอะไรอยู่ เนี่ยมันสวยมาก แล้วด้านล่างเป็นลิ้นชัก เป็นบานเปิด เปิดด้านล่างให้ลูกค้าดู เห็นไหม เนี่ยชั้นปรับระดับได้ มีลิ้นชักอีก 3 ชั้น ลิ้นชักเป็นรางเหล็กทุกตัวนะคะ ตรงนี้ แล้วก็สีเป็นสีหินอ่อน นะคะ มีสองสีนะ จะชอบสีขาวทั้งใบเป็นหินอ่อนแบบนี้ก็ได้ หรือจะชอบเป็นสีเข้มๆก็มีนะคะ มีสี light wenge fabric ก็มีนะคะ มีหลายสีแต่ว่าสีเนี้ยสวยขายดี แล้วก็มันดูหรูหรานะคะ ข้อดีคือมันเป็นโต๊ะแต่งตัวโต๊ะเก็บของเครื่องสำอาง ไม่ว่าใครนะ ซื้อเครื่องสำอาง มักจะซื้อมาสต็อก ซื้อไว้ไม่รู้กลัวของขาดหรือไง จะต้องซื้อซื้อแล้วซื้ออีกลิปสติกซื้อเพิ่ม น้ำหอมซื้อเพิ่ม แป้งซื้อเพิ่ม มีโปรโมชั่นแล้วก็ซื้อมา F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  ไป แล้วมาเก็บไว้ในตู้ วันนี้คุณได้ตู้เก็บของขนาด 120 เซน เปิดได้2ฝั่ง แล้วสินค้าหรือแป้งเราใช้บ่อย น้ำหอมใช้บ่อย เราไว้ชั้นบน เราแบ่งครึ่งได้อะคุณผู้ชายฝั่งนี้ คุณผู้หญิงฝั่งนี้ คุณผู้ชายก็ใส่นาฬิกา ใส่เข็มขัด ใส่กระเป๋า ใส่กล้อง ใส่แว่นตาได้หมด คุณผู้หญิงก็ใส่เครื่องสำอางด้านบนที่เราใช้ประจำ ข้างบนเป็นโต๊ะกระจก แต่งตัวโต๊ะเก็บของ ตัวเนี้ยราคาเดิม ก่อนจัดรายการคือ 10,900 บาท ตัวนี้ราคาของเขาเองเนี่ยคือ 10,000 กับ 900 บาทนะ วันนี้จัดรายการเพียง 6,990 บาทเท่านั้น 6,990 บาทเท่านั้นนะคะ